รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไอ้ป่านี่ขัดกูตลอดเลย มึงว่าน้องกุ๊กไก่คณะศิลปกรรมเนี่ย ได้เป็นดาวมหาวิทยาลัยชัวร์เลยวะ
จริง
แม่งแต่เสียดายอ่อยไอ้ป่า กูเลยไม่เอาไง
โอ้โห มึงถามน้องกุ๊กไก่ยังว่าน้องเขาเอามึงหรือเปล่า
ไอ้เพื่อนคนนี้นี่
พนา เตรียมตัวขึ้นเวทีอำลาตำแหน่งได้ละ
ครับอาจารย์
เร็วเนาะปีหนึ่งละ งั้นเดี๋ยวอาจารย์ไปก่อนนะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่แต้วค่ะ
พี่เอ็กเชนนะครับก่อนอื่นขอต้อนรับทุกท่านและน้องๆทุกคนนะครับเข้าสู่การประกวดดาวเดือนของมหาวิทยาลัยกันตพัฒน์ประจำปี 2560 ครับ
ค่ะพี่เอ็กซ์และในงานประกวดปีนี้นะคะฝ่ายกิจการนักศึกษาของเราค่ะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะต้องขอบคุณนะคะแบรนด์กระเป๋าสุวิมลค่ะน้ำผลไม้อโมยาค่ะและผู้สนับสนุนรางวัลของเราค่ะ New Cell DNA นะคะแล้วก็ทรงผมหล่อๆสวยๆนะคะจากร้านมาร์คทวินค่ะขอบคุณทุกท่านมากค่ะ
สำหรับวันนี้ไม่ใช่มีแค่น้องๆที่น่ารักเท่านั้นนะครับเรายังมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เกียรติมาร่วมงานของเราด้วย
ค่ะสำหรับท่านกรรมการนะคะท่านแรกเลยนะคะคุณเจิดนภังม้าทองค่ะ และท่านต่อไปค่ะคุณเศรษฐวินสัจจะพรเทพค่ะ ท่านถัดมานะคะคุณบัณฑิตวรกูลค่ะ ค่ะและท่านสุดท้ายค่ะรองศาสตราจารย์ดร.ปิยะพันชัยสอนค่ะ
และก่อนที่จะเริ่มการประกวดครับในโอกาสนี้กระผมต้องขอเรียนเชิญคุณพัชรพิมลยังประภากรอธิการบดีและประธานกรรมการในการตัดสินวันนี้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานบนเวทีขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ นักศึกษาคณาจารย์ คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ตลอดจน ผู้ประกวดดาวและเดือนของเราในค่ำคืนนี้ ก่อนอื่นพี่ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่สามารถผ่านรอบมาถึงปัจจุบันนี้ได้ ซึ่งไม่ง่ายเลยนะคะ การที่จะทำให้เป็นที่นิยมชมชอบ ชมชื่น สำหรับผู้ที่เขาจะโหวตให้เรา สิ่งเหล่านี้จะแสดงออกมาได้ด้วยกาย วาจาและใจเท่านั้น และดิฉันมั่นใจว่าค่ำคืนนี้ไม่ว่าใครที่ได้เป็นดาวและเดือนของเรา จะเพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติเหล่านั้น และพร้อมที่จะแสดงความกล้าหาญโลดแล่นออกไปสู่สังคมภายนอก เพื่อเป็นตัวอย่าง ให้กับน้องๆของมหาวิทยาลัยเรา และจากทั่วประเทศด้วยค่ะ ขอขอบคุณนะคะ
ค่ะต้องขอบคุณนะคะท่านอธิการบดีและคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะคะที่ให้เกียรตินะคะมาคัดเลือกดาวและเดือนในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ และต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะคะเป็นเวลาที่แอบใจหายนิดนึงด้วยค่ะพี่เอ็กซ์
ฮะเต้าเกิดอะไรขึ้นกับน้องๆทำไมฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นใหญ่ขนาดนั้นน้องๆยังอยู่ค่ะ เป็นช่วงของการอำลาตำแหน่งนะของ
ก็พูดช้าเหลือเกิน
น้องๆดาวและเดือนปีที่แล้วนั่นเองค่ะ
อ๋อของปีที่แล้ว นะครับทุกคนครับพูดไปก็ตกใจนะครับว่า1ปีเนี่ยผ่านไปไวมากๆนะครับที่เราได้ร่วมกิจกรรมกับน้องทั้งสองใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงนะครับน้องพิงค์สุพัฒน์วิจิตรทานจากคณะแพทยศาสตร์แล้วก็น้องป่าพนาก้องธานินจากคณะแพทยศาสตร์เช่นกันตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งคู่ด้วยครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุพัฒน์วิจิตรทาน ดาวมหาวิทยาลัยกันตพัฒน์ปีการศึกษา 2559 ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยโปรดอยู่ในความสงบครับใจเย็นใจเย็นครับนี่เก็บเสียงแบ่งเสียงเอาไว้กรี๊ดดาวเดือนปีนี้กันบ้างนี่กรี๊ดซะต่อมทอมซิลอักเสบเลยทีเดียวนะครับเนี่ยใจเย็นๆเอาว่าตอนนี้น้องป่าอีกหนึ่งครั้งแล้วกันพร้อมไหมฮะพร้อมเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนายพนาก้องธานิน เดือนมหาวิทยาลัยกันตพัฒน์ปี 2559 ครับ
ดิฉันอยากจะขอบคุณทางมหาวิทยาลัย ที่ได้มอบโอกาสให้ได้ปฏิบัติหน้าที่อันทรงเกียรติ ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาค่ะ ดิฉันได้รับทั้งมิตรภาพ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ และได้ทำกิจกรรมต่างๆ มากมาย รวมถึงความภาคภูมิใจที่ได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนรวมด้วยค่ะ
ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้เป็นเดือนมหาวิทยาลัย และขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับดาวเดือนคนใหม่ด้วยครับ
แม่ในฐานะรุ่นพี่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องป่าและน้องพิงค์เป็นอย่างมากนะครับในการเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยเราถึง1ปีเต็มๆครับทุกคนครับถึงแม้ว่าวันนี้ครับเขาทั้งสองต้องสละมงแล้วก็ปลดสายสะพายให้กับดาวดวงใหม่ที่จะเกิดขึ้นแต่พวกเขาก็คงอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งคู่อีกหนึ่งครั้งครับ
ค่ะเมื่อดาวดวงเก่าลับฟ้าไปแล้วนะคะวันนี้ทุกคนจะได้พบกับดาวดวงใหม่ที่จะมาเจิดจรัสในค่ำคืนนี้ค่ะใช่แล้วค่ะเป็นช่วงของการแนะนำตัวของผู้เข้าประกวดทั้ง 18 คนนั่นเองค่ะ
จาก 9 คณะด้วยกันครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องๆแต่ละคนและแต่ละคณะกันดีกว่าค่ะ
พบกับดาวเดือนคณะแพทยศาสตร์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัฒนันตึงจิตตารัตน์เป็นตัวแทนจากคณะแพทยศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุทธีสิทธิประภาพันธ์ตัวแทนจากคณะแพทยศาสตร์ครับ
ก็ต่อไปนะคะพบกับดาวเดือนนะคะคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนตรดาวจิตอำนวย ตัวแทนจากคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมวาโยพานิชยสวัสดิ์ตัวแทนจากคณะวิทยาศาสตร์ครับ
แล้วอยากเป็นหนูทดลองก็มาทันทีเลยค่ะ
แฟนคลับเยอะมากนะครับต่อไปครับผมเรามาพบกับน้องๆน่ารักดาวเดือนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์
สวัสดีค่ะ นางสาววรัญญาพร ไตรธนานิธิพัฒน์เป็นตัวแทนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมมิ่งขวัญเดชปัญญา ตัวแทนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
ต่อไปนะคะพบกับดาวเดือนคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือชมหน้าของผู้เข้าประกวดดาวและเดือนทั้ง 18 คนของมหาวิทยาลัยกันตพัฒน์ของเรานั่นเองค่ะพี่เอ็กซ์
ครับผมขอเสียงปรบมือกับน้องๆทุกคนด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาละครับใจเย็นครับเดี๋ยวเราได้พบกับน้องๆอีกหนึ่งครั้งอย่างแน่นอน